คนขับมันไม่หู
สวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปครับผม ไม่หยังบาดนี่ พอดีไถยุงข้าง เดี๋ยวมาหอยเห็นรถเสี่ยคมตัวนี่ไถนี่ซั่นดอก ไถก็บ่ได้หยุดได้เซา ลงรถก็บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ ลงได้จังได๋มึงเนี่ย มือสับลำมันพู้นนะ <laughs> จี้ดากอยู่ เอา มีแต่มืออาชีพเลยดิสับลำมัน เร็วเด้อสิปลูกเพิ่นว่า แน่นอน แน่นอน กับ L 4708 SP เพิ่น แต่ว่าห้ามลงรถ กินน้ำทั้งรถพู้นนะ ไถให้แล้วเด้อมื้อนี้เพิ่นว่า มื้ออื่นสิปลูก โอ้ ไถงามขนาดเนาะ คักคักคัก เพิ่งมาพ้อเพิ่น แต่ไถลงผานหงแต่ปีกายพุ้นละ พุ้นนะ โอ้ เลิกขนาด แน่นอน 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 โอ้ย บ่ไหวเลย ย่างนำบ่ทัน ควัน ควัน ยามนี่ก็ไถกับปลูกมันครับผม เดือน 4 ปลายเดือน 4 แล้วล่ะ ปลูกมันของลุงเต๋าเพิ่น เป็นตาม่วนแต่มึงเนี่ย คนสับลำมันก็ได้ <laughs> อีหลีแล้ว <laughs> สับมานั่นเลย บอกเดียวกันหมดเลย <laughs> เอา บ่เป็นหยังหรอก คนเบิ่งทั่วโลกเอง <laughs> บ่ต้องอายหยัง คนเยอะแยะ <laughs> คนเบิ่งหลาย มารถมาเด้อบาดนี้ป้าเอ้ย หลบเด้อ เอา คัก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  พันมันก็คัก เอ้า โอ้ ไถเข้าดีขนาด จั่งซี้ละประหยัดน้ำมัน มาอยู่ออกฮ่ม มันฮ้อนหลาย อ้าว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับ สวัสดีครับ